สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประโยชน์ของน้ำนมแม่กันดีกว่านะคะ การเลี้ยงลูกรักด้วยนมแม่นั้น นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างสายใยรัก และความผูกพันระหว่างแม่กับลูกแล้ว น้ำนมแม่ยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านเชื้อโรคด้วยค่ะ ทั้งในระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร และระบบเม็ดเลือด และยิ่งในช่วง 3-4 วันแรก น้ำนมแม่จะมีลักษณะสีเหลือง ซึ่งเราเรียกว่าน้ำนมเหลือง นับเป็นอาหารชั้นยอดของทารกเลยค่ะ และแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีการดัดแปลงนมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเติมวิตามินและแร่ธาตุลงไป แต่คุณแม่เชื่อไหมคะ ว่านมเหล่านั้นเนี่ยเทียบเท่านมแม่ไม่ได้เลยค่ะ
โดยส่วนใหญ่ น้ำนมแม่จะมาในวันที่ 3 และวันที่ 4 หลังคลอด คุณแม่มือใหม่อาจจะมีความวิตกกังวล เกรงว่าน้ำนมแม่จะไม่เพียงพอ แต่ขอบอกไว้เลยนะครับ ธรรมชาติสร้างให้คุณแม่ทุกคนมีน้ำนมเพียงพอสำหรับเลี้ยงลูก วิธีสังเกตว่าลูกเริ่มหิว คือลูกจะขยับตัวยุกยิก มองไปมา อ้าปาก ดูดปาก แลบลิ้น ถ้ารอจนลูกร้อง แปลว่าลูกกำลังหิวมากแล้ว
มาดูท่าสบายๆเวลาให้นมลูกกันค่ะ ควรเช็ดทำความสะอาดหัวนมด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกทุกครั้ง เรามาดูท่าสำหรับให้นม ซึ่งมี3ท่าหลักๆด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ท่านอนกันก่อนนะคะ ท่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะ เป็นท่าที่เหมาะสำหรับให้นมลูกทางช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้จะช่วยให้คุณแม่นอนให้นมลูกสบายขึ้นนะคะ
ท่านอน แม่และลูก จะนอนตะแคงเข้าหากัน แม่นอนศีรษะสูงเล็กน้อย หลังและสะโพกตรง ให้ปากลูกอยู่ตรงกับหัวนมของแม่ มือที่อยู่ด้านล่าง ประคองตัวลูกให้ชิดลำตัวแม่ โดยทั่วไปนะคะ ลูกควรจะงับลานนมได้มิดหรือเกือบมิด และหัวนมจะอยู่ลึกเข้าไปถึงบริเวณเพดานเหงือกของลูกไม่ใช่แค่อยู่ในปากเฉยๆ
ต่อไปเราจะสอนท่าให้นมนะคะ เป็นท่านั่งนะคะคนนี้ อันนี้จะเป็นท่านอนขวางตักนะคะ คุณแม่ เราจะวางหมอนไว้ที่ บนตักคุณแม่นะคะ แล้วก็เอาน้องวางบนหมอน
ถ้าลูกนอนขวางตัก มือและแขนข้างหนึ่งประคองตัวลูก มืออีกข้างประคองเต้านม ใช้หัวนมเขี่ยริมฝีปากบนของลูก และลูกก็จะอ้าปาก ท่าลูกนอนขวางตักแบบประยุกต์ คล้ายท่าที่สอง เพียงแต่คุณแม่เปลี่ยนมือ โดยใช้มือข้างเดียวกับเต้านมที่ลูกดูด ประคองเต้านม มืออีกข้างรอรับต้นคอและท้ายทอยของลูก ระหว่างให้นม หากทำถูกวิธี คุณแม่จะรู้สึกถึงแรงดูดของลูกได้ แต่ไม่เจ็บ ท่าแนบลำตัว ให้ใช้มือและแขนข้างเดียวกับเต้านม ประคองลูกไว้ข้างเอว มืออีกข้าง ประคองเต้านม ใช้หัวนมเขี่ยริมฝีปากของลูก หรือใช้นิ้วเขี่ยแก้ม จะช่วยให้ลูกตื่นตัวมากขึ้นด้วยค่ะ ลูกจะอ้าปากกว้าง ระหว่างดูดนม แก้มจะไม่บุ๋ม ไม่มีเสียงดูดหรือเสียงหายใจ ดูสบาย และอาจได้ยินเสียงกลืนเป็นระยะระยะค่ะ การนำหัวนมออกจากปากลูก เมื่อลูกดูดนมอิ่มแล้ว ก็จะนำหัวนมออกจากปาก โดยคุณแม่สอดปลายนิ้วก้อย เข้ามุมปากของลูก เมื่อแรงดูดคลาย จึงนำหัวนมออกได้
การอุ้มให้เรอ หลังจากกินนมไปได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ควรหยุดพักและอุ้มไล่ลม วิธีการอุ้มไล่ลมมี2วิธีคือ
ค่ะคุณแม่พอน้องกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องไล่ลมให้น้องนะคะ การไล่ลมนี้ก็จะมี2ท่าคือท่านั่งนะคะ กับหน้าท่าพาดไหล่นะคะท่านั่งเนี่ยเราจะใช้มือนะคะ ข้างที่ถนัดประคองที่บริเวณใบหน้าของน้องนะคะ แล้วก็โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะ แล้วก็ลูบหลังนะคะเบาๆเวลาลูบก็คือถ้าลูบลงก็ลงอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่ลูบขึ้นลูบลงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้องอาจจะอาเจียนได้
ช่วงระยะเวลาอย่างน้อย6เดือนที่ลูกได้รับนมแม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ลูกได้รับน้ำ เพราะในน้ำนมแม่มีปริมาณน้ำและสารอาหารเพียงพอกับความต้องการของทารก ยกเว้นทารกที่กินนมผสม เราสามารถให้น้ำกับลูกได้ เพื่อป้องกันการเกิดฝ้าขาวในช่องปาก
ถ้าพาดไหล่นะคะคุณแม่ก็จับน้องพาดที่บริเวณไหล่ น้อยนึงนะคะ ประคองลูกไว้เอาใช้มือประคองก้นไว้นะคะ แล้วก็จับลูกนะคะ
การป้อนด้วยแก้ว เมื่อคุณแม่ไม่สามารถให้ลูกดูดนมจากเต้าได้ เช่น หัวนมแตก วิธีการป้อนด้วยแก้วจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง คุณแม่ควรใช้แก้วที่สะอาด โดยนำน้ำนมที่บีบไว้ เทใส่ลงในแก้วครั้งละ10 ซีซี แล้วป้อนลูกรักโดยไม่กด แต่จะใช้แก้วแตะ บริเวณริมฝีปากลูก แล้วให้ลูกใช้ลิ้นไล้นมเข้าปากเอง การบีบเก็บน้ำนมให้ลูก เมื่อคุณแม่รู้สึกนมคัด การบีบใส่ขวด หรือถุงเก็บไว้ให้ลูกก็สามารถทำได้ ก่อนบีบ ควรเช็ดบริเวณหัวนมให้สะอาด และใช้นิ้วหัวแม่มือ กดลงบริเวณขอบลานนม บีบเป็นจังหวะเพื่อไล่น้ำนม ห้ามบีบที่หัวนม เพราะจะทำให้ท่อน้ำนมอุดตัน นอกจากเราจะใช้มือในการบีบน้ำนมแล้ว ปัจจุบันนี้ยังมีเครื่องปั๊มนมหลากหลายรูปแบบที่ช่วยให้การบีบน้ำนมสะดวกและรวดเร็วขึ้น หลังบีบนมใส่ขวดหรือถุงแล้ว ก่อนนำไปแช่เย็นทุกครั้ง ควรเขียนวันที่และเวลาก่อนเสมอ เพราะผลการวิจัยพบว่า การเก็บนมในอุณหภูมิต่างๆกัน เก็บได้นานต่างกัน ดังนี้ วางไว้ที่อุณหภูมิห้อง เก็บได้นาน 1 ชั่วโมง ในตู้เย็นประตูเดียว เก็บในช่องแข็ง เก็บได้นาน 2 สัปดาห์ ตู้เย็น 2 ประตู ในช่องแข็ง เก็บได้นาน 3 เดือน เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บได้นาน 2-3 วัน เก็บในกระติกน้ำแข็ง เก็บได้นาน 1 วัน
การเตรียมนมให้ลูกรัก หลังจากที่คุณแม่บีบน้ำนม เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นแล้ว คราวนี้คุณแม่ก็นำนมออกมาให้ลูกรักได้ค่ะ แต่คุณแม่จะต้องทำนมให้อุ่นก่อน โดยนำนมไปแช่ในน้ำธรรมดา ไม่ควรแช่ในน้ำอุ่นจัด เพราะจะทำให้คุณค่าของน้ำนมเสียไป นมแม่ที่ลูกกินไม่หมด ให้ทิ้งไป ไม่ควรเก็บไว้กินต่อ ห้ามอุ่นน้ำนมโดยใช้ไมโครเวฟหรือต้ม เพราะจะทำให้คุณค่าและวิตามินสูญเสียไปค่ะ ปัญหาในการให้นมแม่ หัวนมแตกหรือเจ็บ เกิดจากลูดดูดนมยังไม่ถูกวิธี คุณแม่ไม่ควรทนเจ็บ แต่ควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อช่วยแก้ไขท่าและวิธีการให้นม หากเกิดแผลที่หัวนมแล้ว ควรงดให้ทารกดูดนมข้างนั้น และให้บีบน้ำนมออกมาเล็กน้อย แล้วทาที่หัวนมค่ะ การคัดตึงเต้านม เกิดจากการอุดตันของท่อน้ำนม และทำให้นมไหลไม่สะดวก จากการตรวจพบก้อนแข็งที่เต้านม ควรที่จะนวดและประคบน้ำอุ่นจัดๆ โดยใช้น้ำใส่ขวด หรือใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น เพื่อให้ท่อน้ำนมขยายและบีบน้ำนมออก เต้านมอักเสบ หากคุณแม่รู้สึกว่าเต้านมบวม แดง ร้อน ร่วมกับมีไข้สูง หนาวสั่น อาจเป็นอาการของเต้านมอักเสบได้ค่ะ ควรที่จะประคบด้วยผ้าอุ่นๆ นวดเบาๆ และรีบไปพบแพทย์ การให้นมผสม หรือการป้อนนมด้วยขวด จะให้ในกรณีที่คุณแม่ไม่สามารถให้ลูกดูดนมจากเต้าได้ ลูกที่ได้รับนมขวดจะรู้สึกอบอุ่น ถ้าได้รับการอุ้มอย่างทนุถนอมด้วยความรัก พูดคุย สบตา ลูกจะสัมผัสถึงความรักที่แม่มีให้ได้ คุณพ่อคุณแม่ควรระวังในการให้นมด้วยขวด ไม่ควรใช้ผ้า หรือหมอนรอง แล้วให้ลูกดูดขวดเอง เพราะจะทำให้เกิดอันตราย คือ เด็กดูดลมเข้าไปในกระเพาะอาหารมากเกินไป อาจทำให้ท้องอืด หรืออาเจียน หรือสำลักได้ค่ะ การเจาะขยายขนาดรูจุกนม หากจุกนมที่ใช้มีขนาดเล็กเกินไป คุณแม่สามารถเพิ่มขนาดของรูจุกนมได้ โดยใช้เข็มหมุดนำไปรนไฟ แล้วเจาะรูตรงกลางจุกนม การล้างทำความสะอาดขวดนมและจุกนม ควรจะล้างทำความสะอาดก่อน แล้วจึงนำไปต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย 3-5 นาทีทุกครั้ง หรือใช้หม้อสำหรับนึ่งขวดนม ใส่น้ำให้ถึงระดับที่บอกไว้ แล้วเรียงขวดที่ล้างให้สะอาด หัวจุกนมควรจะคว่ำไว้ ไม่ปิดจุกแน่นเกินไป เพื่อไม่ให้มีความดันในขวดมาก ไอน้ำจะพุ่งออกจากหม้อตามเวลาที่กำหนด และเมื่อไฟดับแล้วรอให้หม้อเย็นลง แล้วนำขวดนมไปเก็บไว้ในที่แห้งสะอาด
วิธีชงนมตามปกติ ล้างขวดนมและจุกนมให้สะอาด เตรียมพร้อมที่จะใช้ เตรียมน้ำอุ่น นมผง ชงตามส่วนตามยี่ห้อของนม ช้อนปาด นม1ช้อนต่อน้ำ1ออน เขย่าให้เข้ากัน ตรวจสอบว่าอุณหภูมินมไม่ร้อนเกินไปแล้วให้ดื่ม